สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวแบบบ้านๆตามสไตล์ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะเป็นเมนูขนมทานเล่นนะคะเพื่อนๆ เคี้ยวเพลินเลยค่ะ พาสต้ากรอบเค็มค่ะ กรอบหอมหวานมันเค็มอร่อย อร่อยครบรสเลยนะคะ มีกลิ่นหอมของพริกไทยแล้วก็ต้นหอม อยากรู้วิธีทำ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ขั้นตอนแรกค่ะ ขั้นตอนแรกคุณแม่ก็จะต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใช้ไฟกลางในการต้ม จากนั้นใส่น้ำมันพืชลงไปหนึ่งช้อนแกง ตามด้วยเส้นพาสต้านะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเพื่อไม่ให้เส้นพาสต้าติดกันนะคะ ต่อไปก็จะใช้เวลาต้มเส้นพาสต้าอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะคะ ค่ะ พอคุณแม่ต้มเส้นพาสต้านะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ สุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณแม่ก็จะนำแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ นำมาโรยในถาดนะคะ นำมาโรยเพื่อที่จะคลุกกับเส้นพาสต้าของเรานะคะ เวลานำไปทอดเส้นพาสต้าของเราจะได้กรอบๆน่ารับประทานนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการทอดนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ใส่น้ำมันปาล์มลงไปนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ อ่า พอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เราก็จะใส่เส้นพาสต้าที่เราคลุกกับแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปเลยนะคะ จากนั้นรอให้ขนมเซ็ตตัวนิดนึง แล้วก็จะคนตลอดเวลานะคะ เพื่อให้เส้นพาสต้าของเราสุกอย่างทั่วถึงนะคะ ค่ะ พอคุณแม่ทอดมาเรื่อยๆนะคะ เส้นพาสต้าก็เริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะเร่งไฟแรงขึ้นมาค่ะ เพื่อไล่น้ำมันแล้วก็ทำให้ขนมของเราไม่อมน้ำมันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ พอสีเหลืองได้ที่ตามที่เราต้องการนะคะ เราก็รีบตักออกเลยนะคะ ไม่ต้องทอดนานค่ะ อ่า สีประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องเอาเหลืองเยอะนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาเหลืองสุกข้างนอกอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นวิธีการทำน้ำเคลือบขนมนะคะ อ่า แล้วก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนแกงนะคะ ตามด้วยสามเกลอนะคะ สามเกลอก็จะมีรากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทยเม็ดตำนะคะ ผัดให้มีกลิ่นหอมค่ะ จากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ เคี่ยวให้เข้ากันค่ะ เกลือป่นค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ จากนั้นคุณแม่ก็จะเคี่ยวให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็เคี่ยวมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะมาสังเกตน้ำเคลือบนะคะ เขาจะมีลักษณะเหนียวๆนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เหนียวนิดนึงประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ คุณแม่ก็จะนำเส้นพาสต้านะคะ ที่เราทอดนะคะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ลงไปเคลือบกับน้ำเคลือบของเรานะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ ค่ะ พอเราคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว จากนั้นคุณแม่ก็จะโรยต้นหอมซอยลงไปนะคะ ก็จะเพิ่มความหอมอีกระดับหนึ่งค่ะ อ่า คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ปิดแก๊สได้เลยจ้า ค่ะ สำหรับพาสต้ากรอบเค็มของคุณแม่ก็เย็นตัวลงดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ก็จะมีความกรอบนะคะ หอมหวานมันเค็มมาครบรสเลยค่ะเพื่อนๆ และที่สำคัญก็จะมีกลิ่นหอมของพริกไทย แล้วก็ต้นหอมอร่อยสุดยอดเคี้ยวเพลินเลยค่ะ วิธีเก็บรักษานะคะ คุณแม่ก็จะนำไปใส่กล่องนะคะ ใส่โหลปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ สามารถเก็บรักษานะคะ ได้ประมาณ สี่ถึงห้า วัน ก็วางไว้อุณหภูมิห้องปกติค่ะ ไม่ต้องแช่เย็นนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเมนูทานเล่นนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูจ้ารับรองเลยว่าอร่อยสุดยอด ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีนะคะ